มาแล้วครับขบวนห้าห้าแปดนะฮะ ก็กำลังจะผ่านบ้านแฮด สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีนะฮะ มาทีหลังห้าห้าหกนะฮะแต่ว่าห้าห้าหกนี่ แวะรับตู้สินค้าที่นนทพยอมนะฮะ ห้าห้าแปดก็เลยแซงมาก่อนนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ห้าห้าหกก็ออกขอนแก่นมาแล้วนะ ตามหลังมานะครับ ห้าห้าแปดนี่ไม่ค่อยจะได้ถ่ายนะเพราะว่ากลับดึกเนี่ยไม่ไม่ดึกฮะก็เรากลับทีหลังหนึ่งสามสี่นะ ส่วนมากจะตามหลังหนึ่งสามสี่นะห้าห้าแปดนะ วิ่งบ่อยนะห้าห้าเจ็ดห้าห้าแปดนะก็บางบางทีก็วิ่งติดกัน สองสาม วันนะ แต่ส่วนขบวนห้าเจ็ดสาม ห้าเจ็ดสี่นี่เงียบเลยฮะน่าจะสองอาทิตย์กว่าแล้วมั้ง ไม่วิ่งเลยฮะ